ก็มาเรียนกันต่อนะครับ ทีนี้เราได้สมการที่1ละก็คือเราได้ <coughs> uxy นะครับเท่ากับ x ยกกำลัง2 e ยกกำลัง y บวก x กำลัง2ส่วน y แล้วก็บวก x ส่วนด้วย y กำลัง3บวก py ก็คือคำตอบในส่วนที่เป็นตัวแปรที่เป็นฟังก์ชันของ x ก็คือเราได้ละแต่ทีนี้มัน uxy ตัวนี้มันจะมีตัวแปรตัวแปรหนึ่งก็คือตัวแปรที่เป็นฟังก์ชันของตัวแปร y ก็คือ py ฉะนั้นก็คือต้องหา py แล้วก็เอา py มาแทนค่าในสมการที่ 1 ก็จะเป็นคำตอบ ฉะนั้นเทคในการหาค่า py ก็คือ curl u by curl y ครับฉะนั้นก็คือ curl พจน์ก็คือ curl สมการที่1เนี่ยเทียบกับตัวแปร y ฉะนั้นจากสมการที่ 1 จะเห็นว่ามันจะเป็นผลบวก ทีนี้ถ้าผลบวกเราก็สามารถที่จะแยก curl ทีละพจน์ได้นะก็คือพจน์แรกก็คือ curl x กำลัง2 e ยกกำลัง y by curl y ครับถัดมาก็จะเป็น curl นะครับ x ยกกำลัง2ส่วน y แล้วก็ by curl y แล้วก็ curl x ส่วนด้วย y กำลัง3 by curl y แล้วก็บวก py prime ไอ้ตรง py prime นี้ก็คือเรา curl py สมการที่ 1 เทียบกับตัวแปร y ฉะนั้น diff 1ครั้งมันก็คือหรือว่า curl 1ครั้งมันก็คือ prime 1 prime ฉะนั้น py ตรงนี้เวลาผ่านการ curl แล้วมันจะเป็น py prime นะครับทีนี้เรามาดูพจน์แรกก็คือ curl x กำลัง2 e ยกกำลัง y by curl y ถ้าเรา by curl y ก็แสดงว่าตัวแปรในส่วนที่เป็น x ยกกำลัง2ก็จะถูกมองเป็นค่าคงที่ แล้วก็ curl e ยกกำลัง y e ยกกำลัง y ก็คือได้เท่ากับ e ยกกำลัง y curl y by curl y ฉะนั้น curl พจน์แรกก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลัง2 e ยกกำลัง y ถัดมา curl x ยกกำลัง2ส่วน y ส่วน y ยกกำลังขึ้นไปข้างบนก็คือ y ยกกำลังลบ1ฉะนั้น curl ยกกำลังลบ1จะได้เท่ากับลบ แล้วก็ y ยกกำลังลบ2ครับทีนี้ y ยกกำลังลบ2เวลานั้นเอาลงข้างล่างก็จะเป็นกำลังลบก็จะกลายเป็นบวก ฉะนั้น curl x ยกกำลัง2ส่วน y เราจะได้ลบ x กำลัง2ส่วนด้วย y กำลัง2เช่นเดียวกันนะก็คือ curl x ส่วนด้วย y กำลัง3ครับจะได้ลบ3 y กำลังลบ4ทีนี้ y กำลังลบ4เอาลงข้างล่างก็จะเป็น y กำลัง4คูณอยู่กับ x ฉะนั้น curl พจน์นี้ก็จะได้เท่ากับ curl x ส่วนด้วย y กำลัง3จะได้เท่ากับลบ3 xy ส่วนด้วย y กำลัง4แล้วก็บวกด้วย py prime ครับทีนี้ curl u by curl y เนี่ยมันก็คือมีค่าเท่ากับค่าของ nxy ฉะนั้นเราก็จับสมการให้มันมาเท่ากันซะ ก็คือ curl u by curl y จากสมการที่ 2 กับสมการนี้ครับเอามาเท่ากันครับก็จะได้ x ยกกำลังสอง e ยกกำลัง y ลบ x ยกกำลังสองส่วน y กำลังสอง แล้วก็ลบ 3x ส่วนด้วย y กำลัง4บวก py prime ครับอันนี้เป็นค่าของ curl u by curl y เท่ากับ nxy ก็คือ x กำลังสอง e ยกกำลัง y แล้วก็ลบ f ยกกำลังสองส่วนด้วย y กำลังสองแล้วก็ลบ 3x ส่วนด้วย y กำลังสี่ ทีนี้เราก็เปรียบเทียบสองฝั่ง ถ้ามันเท่ากันจริงเนี่ย เราก็ดู ฝั่งซ้ายมี x กำลังสอง e กำลัง y ฝั่งขวาก็มี อันนี้ก็มี x ยกกำลังลบ x กำลังสองส่วนด้วย y กำลังสองอันนี้ก็มี ส่วนนี้ก็คือลบ 3x ส่วนด้วย y กำลังสี่ฝั่งนี้ก็มี แสดงว่า เท่ากันเลยนะทีนี้ถ้าสองฝั่งมันเท่ากัน แสดงว่าถ้าสมการนี้มันเป็นจริงได้ มันก็จะมีเพียงแค่กรณีเดียวก็คือ v p py prime เนี่ยจะต้องเท่ากับ0ครับ ฉะนั้นก็คือเราก็จะได้ละว่าค่า py prime เท่ากับ0ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหาค่า py อย่างเดียวก็คือต้อง integrate ฉะนั้นก็ integrate ทั้งสองฝั่ง พอ integrate เจอ prime เข้าไปก็จะหมดไปก็เหลือแค่ py อย่างเดียว ส่วนฝั่งนี้ก็คือ integrate 0 diff y 0เป็นค่าคงที่ เวลา integrate ค่าคงที่มันก็จะมีค่าเท่ากับค่า c c ก็จะถูกมองเป็นค่าคงที่ จากนั้นเราก็จะได้แล้วว่า py เนี่ยเท่ากับค่า c ฉะนั้นเราก็แทนค่า py ในสมการที่1เมื่อแทนค่า py สมการที่ 1 ก็จะได้ x ยกกำลังสองก็คือ u ตัว u ใหญ่ที่เป็นฟังก์ชันของ x y เท่ากับ x ยกกำลังสอง e ยกกำลัง y บวก x กำลังสองส่วน y แล้วก็บวก x ส่วนด้วย y กำลังสามบวก c จากนั้นนำ u x y มาเขียนแล้วให้เท่ากับ c ก็เป็นคำตอบได้เลยครับ c ตัวเล็ก c เล็กตัวนี้กับ c ใหญ่ตัวนี้ต่างก็เป็นค่าคงที่ทั้งคู่ ก็ย้ายมาอยู่รวมกันซะให้เป็นตัวค่าคงที่ ค่าคงที่ใดๆครับ ฉะนั้นคำตอบทั่วไปก็คือ x ยกกำลังสอง e ยกกำลัง y บวก x ยกกำลังสองส่วน y แล้วก็บวก x ส่วนด้วย y กำลังสามเท่ากับ c ครับ อันนี้ เป็นคำตอบทั่วไปครับของการแก้สมการโดยใช้สูตรก็ไม่ยากครับ ก็ค่อยๆทำไปทีละบรรทัดนะครับ